มาแล้วนะคะทุกคนละครใหม่จากทางช่อง สาม เปิดแบบปังๆ สมกับการรอคอย แฟนๆของช่องรอกันมาเนิ่นนาน น่าจะเป็นปีได้แล้วนะคะ กับการที่ช่องเนี่ยไม่ได้เปิดโผละครใหม่เลย ล่าสุดมาแบบปังๆ สมกับการรอคอยจริงๆ เพราะได้สองพระเอกแถวหน้าของช่องมาประชันฝีมือกันณเดชน์และเจมมานั่นเอง และยังได้นางเอกที่ช่องกำลังดันมากๆอย่างอแมนด้ามาร่วมงานกับสองพระเอกอีกด้วย มีชื่อเรื่องว่าสองหัวใจ การต่อสู้เพื่อทางออกในชีวิตของคนสามคน ที่อาจจบลงด้วยความตาย แค่คำโปรยก็น่าติดตามแล้วนะคะทุกคน และยังสปอยอีกว่าสองพระเอกของเราเนี่ยจะได้พลิกบทบาทที่ต่างออกไปนะคะ จะพลิกจนคนดูว้าวขนาดไหนก็รอติดตาม นอกจากสามนักแสดงนำปังๆแล้วก็ยังมี สมิธ แก๊ปจักริน อ๋องสิทธาน พิกเลต แล้วก็อีกหลายคนเลยนะคะทุกคน แฟนๆก็รอติดตามได้ทางช่อง สาม นะคะ ถ้าเกิดทางช่องเปิดโผมาแบบนี้ก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้แน่นอน คือหลายคนถามหาเข้ามาเยอะมากๆนะ เมื่อไหร่ช่อง สาม จะมีละครใหม่ เมื่อทางช่องเปิดปุ๊บ เราก็ทำคลิปให้ทันทีเลย ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ